สวัสดีครับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้เราก็ยังมาพูดกันในเรื่องของคลิปช็อตนะครับ หรือว่าวิดีโอสั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับในทาง YouTube ก็ กำลังผลักดันนะครับคลิปสั้น เพื่อที่จะ ให้ช่องของเรานั้นนะครับ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ประโยชน์ ที่เราทำคลิปสั้นนะครับอันดับแรกก็คือ สามารถที่จะ ทำคลิปได้แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือ เพียงแค่ไม่ถึงนาทีนะครับเราก็จะทำคลิปคลิปหนึ่งออกมาได้สำเร็จนะครับ สามารถที่จะอัปโหลดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับวิดีโอสั้นนะครับ 2 ก็คือทาง YouTube นะครับกำลัง ผลักดันนะครับเกี่ยวกับคลิปช็อตนะครับ เพื่อที่จะให้ ช่องต่างๆนะครับได้ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นคลิปธรรมดาก็ต้อง ดูประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ถึงจะ ไม่เป็นสแปมนะครับ แต่ว่าคลิปสั้นนะครับเรา ดูเพียงแค่ไม่ถึงนาทีนะครับแล้วก็กดติดตามได้เลยนะครับในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆหลาย ๆ ช่องนะครับ ที่ไม่มีเวลาทำคลิป แล้วก็ทำคลิปสั้นเพื่อที่จะ ได้ผู้ติดตามนะครับ แต่ผลเสียนะครับก็คือ 1 ไม่สามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ในคลิปนั้นได้นะครับ ก็คือคลิปสั้นหรือ วิดีโอช็อตของเรานั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เนื่องจากฟีเจอร์นั้นนะครับเข้ามาในรูปแบบของ คลิปช็อตนะครับ เต็มรูปแบบแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า เวลาเราเข้าไปในช่องของเรานะครับ ไปดูที่เครื่องหมายบวกข้างล่างตรงที่เราจะอัปโหลดวิดีโอนะครับ มันจะมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือ สร้างวิดีโอสั้นนะครับเบต้าตรงนั้นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสร้างคลิปช็อตในแต่ละช่องนะครับ ถือว่า เป็นรูปแบบที่ สมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ยังไม่มีรูปแบบนะครับ เพียงแค่เรา ถ่ายในแนวตั้งนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ก็เป็นวิดีโอสั้น แต่ตอนนั้นยังมีโฆษณาแล้วก็ สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ นับยอดชั่วโมงได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ มันจะไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับสำหรับคลิปสั้นนะครับแล้วก็ ไม่นับชั่วโมงนะครับได้แต่ผู้ติดตามนั่นเองนะครับ ซึ่งทาง YouTube ก็กำลังพยายามทำ ฟิลเตอร์นะครับหรือว่า พวก เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับให้คล้ายกับTikTok เลยนะครับมีเพลงมาให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ เข้าไป กดสร้างหรือเล่นแล้วก็จะรู้ดีนะครับว่า ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องของเพลงต่างๆหรือว่า เทคนิคการเข้าไปการ สร้างยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวจะได้ มาพูดคุยอีกในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาพูดถึงข้อดีและก็ ข้อเสียนะครับของการ สร้างคลิปสั้นนั่นเองนะครับวิดีโอ ช็อตนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าทาง YouTube ก็ผลักดันนะครับให้คนดูเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นกระแสนิยมมากนะครับใน TikTok นะครับเพราะว่าเป็น คลิปสั้นนิดเดียวนะครับกระชับ แล้วก็ไม่กินเวลามาก นะครับมี เอฟเฟกต์มีอะไรมีเพลงอะไรให้เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ ก็ ถือว่าเป็นผลดีนะครับสำหรับที่เราช่องที่ต้องการที่จะให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ลองก็ ลองดูนะครับเผื่อว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่าไปหวังในเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็ ยอดชั่วโมงนะครับเพราะว่าจะไม่มีในคลิปช็อตนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอ พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า นะครับก็จะเป็นเรื่องราวแล้วก็วิธีการ ว่าเราเอาเพลงใน คลิป ช็อตนะครับหรือคลิปสั้นที่ทาง YouTube เตรียมมาจะมีลิขสิทธิ์ไหมนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด Subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ